พี่เป็นคนจน
จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาลนงครานโอ้ยคงแกล้งเกิดความแห้งแล้ง
แห้งแล้งไปเสียทั้งปี โอ้ยแม่สวัสดีครับ แต่ว่าวันนี้คงจะไม่แห้งแล้งแล้วครับท่านผู้ชมครับนั่นเป็นเพลงเก่าๆเพลงลูกทุ่งซึ่งฟังดูแล้วฮะ ได้ความหมายเหมือนดูละครเรื่องเดียวจบกันเลยทีเดียวเป็นเพลงของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณครับท่านผู้ชมครับก็อีกไม่กี่ปีแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับปี 2558 จะเข้าสู่เศรษฐกิจประชาคมอาเซียนหรือว่า AEC ครับคนอีสานบ้านผมเด็กอีสานคนหนึ่งครับเขาไปขายข้าวต้มมัดในตลาดพอทีนี้มีฝรั่งนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ How much How much เด็กก็งงเลยฝรั่งก็ถามอีกที How much เด็กก็ตอบทันทีเลยเฮาบ่ได้มัดอีแม่เฮามัดว้า นี่แหละครับภาษามันสื่อสารได้เข้าใจผิดเขาบอกว่า how much นี่เท่าไหร่ไม่ใช่ว่า how much หรือผู้ใดมัดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ฮีโร่ร้านชำครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ฮีโร่ร้านชำขอเสนอซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่ซีช่วยปลดหนี้เกษตรกรไทยครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ คู่ซี2ขวดนี้เน้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรไทยพูดง่ายๆคือใช้แล้วรวยอย่างเดียวเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมรวยไม่พอครับแถมแม้ท่านยังโอ้โหหมดหนี้หมดสินอีกต่างหากอย่างที่เพลงร้องตอนต้นข้าวไม่มีขายนาแห้งแล้งจะไม่แห้งแล้งอีกต่อไปถ้าหากท่านใช้คู่ซี2ขวดนี้ช่วยปลดหนี้แน่นอนของเราเน้นผลผลิตและเพิ่มพูนเกษตรกรไทยให้มีรายได้ดีผลผลิตงอกงามและที่สำคัญที่สุด ปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีครับท่านผู้ชมครับเขาบอก10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นหมื่นคำโฆษณาไม่เท่ากับท้าพิสูจน์ทุกอย่างมาต้องพิสูจน์ด้วยของจริงมาแล้วถึงจะเชื่อและยอมรับกันได้ อย่าผมพูดอย่าเพิ่งเชื่อครับท่านผู้ชมครับเราต้องใช้พิสูจน์กันวันนี้ท่านผู้ชมเราจะตามมิสเตอร์ฮีโร่นะไปดูที่นาของลุงสมยศที่สุพรรณบุรีแต่ก่อนนี่นาของลุงนี่แบบว่า ไกลน้ำมาก ผลผลิตข้าวนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับเดี๋ยวว่ากอนี่ก็ห่างๆข้าวกอหนึ่งก็มีไม่กี่รวงมีไม่กี่ต้น แต่พอหลังจากใช้คู่ซี2ขวดนี้แล้วนะ ซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานใช้แล้วลุงสมยศบอกไม่ต้องงอน้ำผลผลิตรวงข้าวเนี่ยโอ้โหเม็ดโตมากโดยเฉพาะกอข้าวเนี่ยกอใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า กอใหญ่คนข้างบ้านมาดูตกใจเฮ้ยนี่มันกอข้าวหรือกอไผ่แน่เอ๊ะมันทำไมมันหนาขนาดนี้โอ้แล้วเม็ดมันโตด้วย แม่โม้หรือเปล่าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อผมเราตามมิสเตอร์ฮีโร่ไปดูนาของลุงสมยศที่สุพรรณบุรีครับ
โอ้โห สวัสดีครับพี่สมยศครับ ฮะ เอานี่พี่สมยศนะพี่สมยศครับมีโจรมาขโมยข้าวในนาครับผม
ภรรยาครับ
โอ้ไม่ใช่โจรนะ
ไม่ใช่
โอ้แล้วพี่สมยศไปก้มหน้าก้มตาทำอะไรอยู่นั่น
เช็คต้นข้าวครับ
เหลือเช็คทำไม
เพราะว่าที่นาแปลงนี้ใช้ซุปเปอร์ซันฮีโร่เมล็ดข้าวเม็ดเดียวงอกออกขึ้นต้นขึ้นมาได้30ต้น
กอเดียว30 ต้น
กอเดียวครับ
นี่30เลยเหรอ
30เช็คได้เลยครับ
เชื่อหรือไม่ครับไม่เชื่อนับดูกันเลยก่อนจะไปคุยกันเรื่องอื่นพี่สมยศนับให้หน่อยครับ
ได้ครับ
มาพิสูจน์ครับ1
1 2 3 4 5 6
2
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27
28 29 30
น่าชื่นชมมากนะครับแล้วเม็ดแต่ละเม็ดนี่อิ่มเต็มนะ
อิ่มเต็ม
อิ่มเต็ม
จะไม่มีเม็ดลาครับจะไม่มีเม็ดไอ
โอ้โห
เม็ดรีบเม็ดดำ
อย่างนี้ก็รวยแล้วนะสิ
แล้วว่าจะรวยในงวดนี้
งวดนี้ขอสัก 20,000 นะ
ได้
กู้สักหน่อยนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวพาผมไปชมได้ไหมผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่ามันเป็นอย่างนี้ทั่วไปหมดเลยป่ะ
อ้าวได้ครับ ได้ไป
ไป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  พี่สมยศครับ
ครับ
พี่สมยศทำนากี่ไร่ครับ
25 ไร่ครับ
ปัญหาอุปสรรคเรื่องการทำนาเนี่ยมี อะไรบ้างครับ
มันก็จะมีพวกหนอนพวกแมลงมารบกวนอย่างนาผมเนี่ยต้องวิทน้ำไกลจากคลองชลประทานระยะทางประมาณ7 กิโลใช้เครื่องสูบวิทน้ำ4 ตัว 4 ต่อเคยแย่
ครับ
ขนาดไร่อย่างเนี้ย ได้เข้า20 กว่าถังยังมีมาแล้วอะตอนนั้นเรายังไม่รู้จักเจ้าซุปเปอร์ซันฮีโร่แล้วมาตั้งแต่เรารู้จักกับซุปเปอร์ซันฮีโร่เข้ามาช่วยเราเนี่ย
โอ้ ครับผม
ต้นทุนหนึ่งลดได้เยอะ แล้วปุ๋ยเคมีเราก็ลดได้เยอะแล้วเราก็ฉีดไม่บ่อยเหมือนทุกเที่ยวทุกเที่ยวเราต้องฉีดถึง ทำนาขอบนี้ต้องฉีดถึง7 เที่ยวแต่ครั้งนี้เราฉีดไป3
ครับ
เที่ยวเนี่ยเท่าที่เห็นของเราออกมาได้ดี
ใช้ไปเยอะเท่าไหร่ปีหนึ่ง
ไร่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 2,000 แต่ตอนนี้เราลดมาเหลือประมาณ800 หรือ 900 บาทเองละกัน
โอ้ยครึ่งอะนะ
ครับ
ต้นทุนมันลดครึ่งหนึ่ง
ครับ
ผลผลิตมันเป็นยังไง
มันเพิ่มขึ้นทีเนี้ยครับเท่าที่เห็นเนี่ย
จริงๆเหรอครับ
จริงๆครับ
ไม่โกหกนะ
ไม่โกหก
ปีนี้คิดว่าเนี่ยผลผลิตจะได้เยอะแยะแค่ไหน
ก็น่าจะอยู่ที่ คิดว่าน่าจะอยู่ที่120ต่อไร่เนี่ย
โอ้โหมันเยอะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะแต่ละกอเนี่ยมัน
แต่ กอหนึ่งมันได้หลายต้นแล้วก็รวงหนึ่งได้หลายเม็ดมันทนแรงต้านทานโรคทุกอย่างเราใช้ซุปเปอร์ซันฮีโร่แล้วนะแล้วตอนนี้ของผมเนี่ย70กว่าวันนิดๆนี่
ครับ ครับ
ประมาณ72วัน
ครับ
เนี่ยออกได้ระดับนี้แล้วนี่
ในอายุที่เท่ากันปลูกพร้อมกันเกี่ยวก่อนคนอื่น
ครับ เกี่ยวกับคนอื่น
จริงเหรอ
จริงครับเนี่ย ก็นู่นแปลงฝั่งตรงข้ามนู่นเขาทำก่อนตั้งหลายวันนั่นนะเป็นอาทิตย์
แล้วเป็นไง
เขายังออกโพเพโพเพเลย
โอ้โหแล้วเรื่องที่บอกว่าพอไม่มีน้ำหรือหน้าไหนแล้งปีไหนแล้งเนี่ย เป็นไง
ถ้าใช้อย่างอื่นเนี่ยข้าวจะเหี่ยว
ปีไหนแล้งเนี่ยนะ
นั่นแหละแต่สามารถใช้ปุ๋ยน้ำซันฮีโร่ของเราเนี่ยก็ดูสภาพเนี่ยไม่มีน้ำเลยเห็นปะ
คือหมายถึงว่าน้ำน้อยเนี่ยก็ยัง
พอดินเปียก ก็ได้ครับ
ได้อยู่
ครับ
ครับ
เนี่ยของผมเนี่ยข้าวขนาดออกนี้แล้วเนี่ย ไม่มีน้ำเลยเห็นเปล่าเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ก่อนที่เราผมทำมาเมื่อสมัยก่อนๆนะครับเมื่อ
คือ
2-3 ปีที่แล้วผมยังไม่รู้จักกับปุ๋ยน้ำซันฮีโร่เนี่ย ใบนี่มันจะขาวนะครับหนอนจะกวนตลอด แล้วรวงนี่ก็จะไม่ได้อย่างนี้นะครับนี่ดูนะครับรวงไม่มีเม็ดลีบไม่มีเม็ดดำนะครับดูเม็ดดูรวงของเราจะแกร่งนะครับต้นก็จะแกร่งนะครับเนี่ยไม่มีไอรบกวน ใช้แล้วลดต้นทุนได้เยอะแล้วกันนะครับยาฆ่าแมลงเราก็ใช้ได้น้อยปุ๋ยเคมีเราก็ลดมาได้เยอะแล้วกันเนี่ยผมใช้ของผมเนี่ยถ้าใช้อย่างผมได้ผลแน่ ผมท้ารับประกันจะต้องได้รูปนี้ไม่ใช่เห็นน้ำไม่มีก็ไม่กล้าฉีด ของผมนี่น้ำมีไม่มีผมฉีดตลอดคือว่าได้ระยะ15วันเนี่ย ไม่ต้องไปฉีด7วัน5วันอะไรอย่างเขา ผมจะตั้ง15วันผมฉีดถ้าใช้ตัวอื่นเราไม่ใช้ของคู่ตีเราเนี่ยนะไม่ใช้ซันฮีโร่เราเนี่ย7วันก็จะต้องฉีด3วันก็จะต้องฉีดเพราะนอนจะมีกวนนี่ของเรานะ นอนก็ไม่มีกวนใบเลย
คุณพี่สมยศฉีดยังไงเวลาไหนบ้างใช้เยอะไหม
ก็ผมจะฉีดช่วงเช้ายัน4 โมงเช้าก็เนี่ยก็15วันฉีดครับ
อุ้ยห่างนะ
ห่างสุขภาพเราก็ดีมันไม่มีสารพิษตกค้างต่อร่างกายของเรา
คือฉีดปั๊บนี่คุณพี่สมยศเดินลุยนาข้าวได้เลยเหรอ
ได้เลยไปบ้านเราบางทีกินข้าวเลยล้างมือก็กินข้าวได้เลย
จริงเหรอ
ยังไม่ต้องอาบน้ำยังได้เลย
ไม่อันตรายเหรอ
ไม่อันตราย
คุณพี่สมยศพูดมาเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียก็มีคือได้ก็ผมอยู่ในนาในไร่ได้เข้ากระเป๋าของผมคือว่าผมทำผมใช้ก็ถึงบอกช่วยบอกต่อเนี่ยอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการอยู่เนี่ย
ครับ
ใช้ได้เลยครับ คู่สีปลดหนี้เกษตรกรซันฮีโร่เราเนี่ยไข่ตัวตาลเนี่ยใช้ได้เลยครับ
ครับ โอ้โหนี่แหละครับน้ำใจของเกษตรกรด้วยกันคือมีของดีต้องทำไงบอกต่อ
บอกต่อครับ
เรารวยคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้
ต้องให้เพื่อนพี่น้องเรารวยด้วยแม่เยี่ยมจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่สมยศมากครับแล้วก็คุณภรรยา
ครับ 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 โชคดีครับ
นะครับ ที่ให้โอกาสมิสเตอร์ฮีโร่เนี่ยมาเยี่ยมชมถึงสวน
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละเกษตรกรผู้พลิกฟื้นชีวิตให้อยู่ดีกินดีมีตังค์ใช้ปลดหนี้ปลดสิน
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตฮีโร่ช่วยได้ ผมไปก่อนนะเดี๋ยวจะแวะมาดูใหม่ครับวันไหนเกี่ยวบอกด้วยไปแล้ว
ครับโชคดีครับ ครับ ผู้สีดีจริงๆ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่ซีปลดหนี้เกษตรกรไทยครับเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรเรียกว่าผลผลิตได้อย่างน่าประหลาดใจได้เยอะมากเลยทีเดียวครับผ่านการพิสูจน์มาแล้วจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศทนโรคทนแมลงทนแล้งโตเร็วเก็บเกี่ยวได้เร็วด้วยถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็โทรคุยรายละเอียดกันได้ก่อนที่เบอร์นี้เลยครับนี่เบอร์นี้แหละโทรมาคุยกันแล้วจะรู้ว่าใช้ดียังไง ท่านผู้ชมครับฮีโร่ร้านชำหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับวันนี้ขอสวีดัสสวัสดีครับ
พี่สมยศทำนามากี่ปีละ
ทำมาตั้งแต่แรกว่าสมัยก่อนผมเป็นเด็กก็จับหางไถมาตั้งแต่ไถควายอ่ะกับลูกชาวนาจริงๆอ่ะ
แสดงว่า เชื่อถือได้ไหมเนี่ย
ได้สิครับมาดูได้เลยนะครับตอนนี้ก็มาที่บ้านหนองหลอดเนี่ยหมู่6ดอนเจดีย์
ผู้ซีปลดหนี้เกษตรกรไทยใช้แล้ว
สีปลดหนี้เกษตรกรไทย รวย
รวยรวยรวยเย้
รวยรวย เย้